ฮือฮาตัวเงินตัวทองบุกร้านขายของประชารัฐ ชาวบ้านแห่ส่องเลขรถจดเลขร้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงนะคะ ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจับตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่นะคะ ที่บริเวณร้านประชารัฐ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่ร้านค้าประชารัฐนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลป่างิ้ว อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ เจ้าหน้าที่ไปช่วยจับสัตว์เลื้อยคลานนะคะ โดยป้าติ๋มเจ้าของร้านค้าเล่าให้ฟังว่าได้มีตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่นะคะ มาจากไหนไม่ทราบได้นะคะ วิ่งเข้ามาในร้านค้านะคะ สร้างความตกใจให้กับเจ้าของร้านแล้วก็ชาวบ้านที่มาซื้อของเป็นอย่างมากนะคะ โดยมีสุนัขที่เลี้ยงไว้ช่วยวิ่งขับไล่นะคะ ตัวเงินตัวทองก็หนีไปติดที่เก้าอี้ม้าหินอ่อนข้างร้านนะคะ ซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อกันว่า ตัวเงินตัวทองตัวนี้มาให้โชคนะคะ ชาวบ้านนี่ส่องเลขร้านกันเลยนะคะ ก่อนที่จะแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงนะคะ ได้เข้าตรวจสอบพบว่าเป็นตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่นะคะ ติดอยู่เก้าอี้ม้าหินนะคะ จึงช่วยเคลียร์พื้นที่แล้วก็ยกม้าหินออกนะคะ แล้วก็ช่วยกันจับนะคะ ตัวเงินตัวทองที่ติดอยู่นะคะ พร้อมกับใช้เชือกคล้องบ่วงที่คอของเจ้าตัวเงินตัวทองนะคะ แล้วก็จับที่หางแล้วก็จับลำตัวออกมานะคะ ยกออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ เป็นตัวทองตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ ยาวร่วมๆสองเมตรนะคะ จับมัดขาแล้วก็ใช้เชือกปอแล้วก็อุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์แว้นไปส่งไปปล่อยกลางทุ่งนาห่างไกลผู้คนประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ซึ่งระหว่างทางนะคะ ชาวบ้านพบเห็นนี่ก็สร้างความฮือฮานะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะคะ ที่คนไปอุ้มตัวเงินตัวทองแว้นใส่มอเตอร์ไซค์ไปปล่อยนะคะ นี่เลยนะคะ ชาวบ้านก็ส่องเลขรถจักรยานยนต์กันเลยนะคะ เลขรถทะเบียนรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ คือกไก่หนึ่งกไก่ทอถุงหกเจ็ดห้าหกมหาสารคามนะคะหกเจ็ดห้าหกมหาสารคามนะคะ เพื่อนำไปปล่อยกลางทุ่งนานะคะ เมื่อไปปล่อยนะคะ เจ้าตัวเงินตัวทองก็วิ่งจู้ไปเลยนะคะ ลงทุ่งนาไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ชาวบ้านนี่ส่องเลขบ้านพร้อมจดเลขรถนะคะ เราย้ำอีกครั้งนะคะ เลขบ้านร้านค้าประชารัฐร้านนี้นะคะ คือบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่สองนะคะ ส่วนหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์นะคะ นี่เลยนะคะ ทะเบียนรถจักรยานยนต์คันนี้คือ หนึ่งกไก่ทอถุงหกเจ็ดห้าหกนะคะ มหาสารคามนะคะหกเจ็ดห้าหกนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เขาเชื่อว่าชาวบ้านเชื่อว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านอาจจะมาให้โชคนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ